บ้าน
อืมเขาอยู่เนาะ เขาจังว่าอยู่อันสิว่านี่กับคน
สองมื้อได้วันนี้ เออ เมื่อวานนี่ซ้ำนี่บ่เมื่อคืนเมื่อวานนี่ตกลงกันแล้ว
เออเขาอยู่นะ
เมื่อวาน
ยานอัดก็สิ เออ
เออ
ว่าสิดึงบ่ฮู้ซื่อ
เออ
ซอย <laughs>
ไม่เหลี่ยมไม่ ไม่ดีไม่ดีไปทางที่แล้ว ลูกนี่ โดน ทุบทุบไปยังทีวันนี้งัดไปยังสั่นโค้งโดนมันนอนโดนเด้
สิยมบักฮุงตึ๊บ <laughs> คือคนเมา เขาเขาบ่ให้หยุมบักฮุงแล้วอั่นไปเฮ็ดอันฝาอันกระติบข้าวแล้วบัดนี้
ถ้าว่า ถ้าว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง ทุกทิศทั่วไทยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ วันนี้ทั้งช่องของยาย อีสานบ้านนาพามวนจากคุณแม่ดวงตาพามวนจ้าพี่น้อง อ่ามื้อนี้ ยายเอาความม่วนซื่นมาให้พี่น้อง อ่าเพื่อว่า อ่ามันเป็น ความม่วนความซื่นจากใจของคนมัก เริ่มต้นปีใหม่แล้วเนาะจ้าพี่น้อง ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนนะจ้า ว่าจะเป็น เอฟ ซี หรือว่า พี่น้องที่ผ่านเขามาเบิ่งคลิปยายเนาะจ้า อ่าที่บ่ได้กดติดตาม ยายทั้งผู้ติดตามทั้งผู้บ่ได้ติดตามนะจ้ายายก็ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณ ขอบคุณจากใจนะจ้าพี่น้องที่บ่ทิ้งบ่ปา ยายดวงตาพามวนจ้าพี่น้อง อ่า มื้อนี้ยายก็อยู่ทุ่งนาออกมาเลี้ยงงัวคือเก่าจ้ะพี่น้อง เลยมาถือโอกาสมาอวยพรปีใหม่ให้พี่น้องทุกท่านเนาะจ้ะ ยายก็ขออวยพรให้พี่น้อง ทุกท่านทุกคนทุกเพศทุกวัย ปีใหม่เข้ามาแล้วพี่น้องปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะจ้ะนับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปตลอดปีตลอดไปขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญ อ่าคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองบ่ว่าจะเป็นการทำงาน อ่าทำงานแบบใด อยู่ในแบบใดสถานะใด พี่น้องเฮ็ดงานจังใดก็ให้ประสบความสำเร็จได้อจ้ะพี่น้องเด้อหาเงินหาทองก็ให้มันหมานจ้ะพี่น้อง อ่ามีแต่คนคิดความหวังดี มีแต่ความรู้สึกดีกับพี่กับน้องเด้อจ้ะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปยาย ช่องยายเป็นช่องน้อยๆจ้ะพี่น้องช่องน้อยๆพี่น้อง คนติดตามบ่หลายจ้ะพี่น้อง ผู้ใดผ่านเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามนี่ด้วยจ้ะเด้อพอได้เป็นกำลังแรงใจยาย พี่น้องอยู่น้ำไห้น้ำหน้าอยู่น้ำ จังซี่ล่ะวิถีชีวิตบ้านๆพี่น้อง ยายก็อยู่กับไห้กับหน้านอนอยู่กับหน้าสิบปีแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ก็ฝากช่องนี้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ อ่า ปีใหม่แล้วก็ขอมีความสุขนะจ๊ะเนาะทุกท่านทุกคนจ้ะสวัสดีจ้า อ้ายอย่าเฮ็ดแม่ ให้แม่ฟ้อนให้ลูก <laughs> ฟ้อนให้แม่เออเออ เออโอ้ยเห็นแม่เป็นหยังวะ <laughs> มาอีกแล้วฟ้อนเนี่ยก็บ่ได้ ให้แม่ฟ้อนแน่ลูก เออเออเออ โอ้ยแม่ฟ้อนแน่แม่ก็อยากฟ้อนเอ้า อันมันก็กล้องอยู่นี่เนาะลูกแม่ก็ฟ้อนอยู่ซื่อกล้องนี่ตัว ให้แม่ไปฟ้อนอยู่ไส แน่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  โอ้ย ให้แม่ฟ้อนแน่ ห้ามก็ให้กินแล้ว เอ้ยมาอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแม่สิพาไปเลี้ยงดอกลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปลูกไปหากินยาเร็วๆหากินยาไป พี่น้อง ยายสิพางัวไปเลี้ยงละบาดนี้พี่น้องเอ้ย พางัวไปเลี้ยงก่อนจ้าพี่น้องแดดแดดแดด ทำไมมันแดดร้อนจัง หญ้าก็อืดอืดพี่น้องเอ้ย มีแต่เฟื่องแห้ง หญ้าอึด เออมาแต่ไสลูก หืม มาแต่ไส มาแต่ไสเฝ้างัวตลอด เอองัวให้แม่ตลอดเออแต่เป็นคุณ คุณซุ่มนี่บ่เฝ้านี่โหน้ำข้น โหน้ำข้นวื่นวื่นซุ่มนี่ เออ ไปกินแตะเขาน้ำข้นดอกหมาซุ่มนี่ หมาบ่คุ้น หมาคุ้นมีสองโตหันมีอีนั่นนั่น มีอีตูบ อีตูบกับอีขวัญนี่แม่ก็ลูกนี่คูดเนาะลูกเนาะ เป็นหมาเฝ้างัวได้เวียกได้งาน พี่น้องหมายายอันนี้อีขวัญ อันเบิ่งเบิ่งแม่สิไล่เบิ่งอีขวัญอันนี้อีตูบแม่ลูกคูนนี่เฝ้างัว อันซุ่มนั้นเฝ้าเถียงนั่น อันอีขาวอันนั้นอีขาว บักจอย เบิ่งอันนี้ไอ้ไอ้สีหมอก ตัวนี้สีหมอก เบิ่งตัวนี้ตัวน้อยๆ ตัวนั้นสีเทานั่นน่ะสีเทา อันนี้อีโยนี่อีโยอีโย อันนี้อีอีอันนี้อีตั้ง อันนี้อีตั้ง ไออีอีหนึ่งพูดอีหนึ่งผุนอีดำดำผุนอันนั้นอีปากอีปากไง ปากไง นี่ลูกมันพี่น้อง ลูกมันสามตัวนี่ตัวซี่บ่มาตัวซี่นั่นบักดำหมาย่ายสิบเอ็ดตัว ตัวหนึ่งเฝ้าเทียงอยู่พูนอีกระปุกลูกมันกินไก่อีนั่น เลยใส่โสมันไว้ กินไก่ กินไก่ย่ายเบิดหลายตัวแล้ว แต่ว่า ก็จังไดแล้วเนาะหมาก็ได้เอ้ามันบ่เป็นหมายายดอก หมาผู้อื่นมันเอามาถิ่มไว้มันมาออกลูกอยู่นี่ เป็นภาระให้ยายอยู่นี่พี่น้อง นี่อีปากอีปากปาก มาแต่ใส่อีปาก มาแล้วบ่ตัวยุ่งนี่ ตัวยุ่งมาแล้ว คันแม่ฟ้อนแน่นั่นแม่จะตำดากแม่อย่างเดียว ไปเลยลูกไปเลย ไปลงไปหากินน้ำบ้านี้ คลิปนี้ก็สิมาร้องเพลงพี่น้องฟังจ้ะ มืออายสุขสันต์แต่เป็นวัน ที่น้องตรม นุ่งระทมคืนคมอยู่ห่มบักทัน ได้ยินแต่เสียงไทบ้านเขาห้องเอิ้นขวัญ นั่งเหงาอยู่เงาบักทันมองอายลืมวันคำสัญญา เมื่ออายกินดองน้องได้สองมาช่วยงาน น้องบ่หานไปงานอายดอกอายจ้า ก็เลยฝากสองคนข้างบ้านช่วยงานวิวาห์คันไปยานน้ำตา น้ำตาน้องหงนวย สุขีได้ น้องขออวยพร เขียนเป็นอักษรอยู่ขอบซองให้เจ้าสาวด้วย ให้สุขีมัน ยามได้ป้อนไข่นวย ให้อ้ายร่ำอ้ายรวยกับเจ้าสาวคนเว้าไทย คิดฮอดคืนวันอดอ่อนรำพันอยู่กับอาย เป็นคืนเดือนงายเป็นวันที่น้องสุขสันต์ ทั้งขูดทั้งไห้เว้าคำสุดท้ายไว้เงาบักทัน ถึงอายสิแปรพัน น้องก็ยัง หักอายคือ เก่า จ้าพี่น้องยายดวงตาก็ขอบคุณพี่น้องทั้งหลายเด้อจ้าที่เขามาชมคลิปยายเนาะมีสาระแน่บ่มีสาระแน่ สำหรับคลิปนี้ก็เอาความม่วนซื่นมาฝากจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณมากๆจ้ะพี่น้อง